สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตพามารีวิวนะคะ รถครอบครัวเข้าใหม่นะคะ ที่เป็นรุ่นที่หลายคนถามหาอีกแล้ว เพราะว่าเป็นรถที่ราคาค่อนข้างดีค่ะสำหรับรถครอบครัวคันนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ ปี 2013 เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าออปชันน่ารักมาก แล้วก็ราคาน่ารักมากๆ ใครที่อยากผ่อนไม่แพง ผ่อนไม่แรงนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้นะคะเป็น Fortuner ตัวโฉมหน้าแชมป์นะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นรูปแบบนี้พร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหน้าสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ ยังมีเส้นคมนะคะของฝากระโปรงรถอยู่ ดังนั้นคันนี้นะคะไม่มีประวัติการชนหนักมาแน่นอนค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ล้อนะคะจะได้ล้อแม็กแล้วก็ยางแบบนี้ไปเลยค่ะ ก่อนออกนะคะ เรามีการเช็คสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ โอเค ด้านข้างติดสติกเกอร์ตัว TRD Sportivo ให้แล้วนะคะ สวยค่ะ คันนี้สีขาว ไม่มีริ้วรอยนะคะ ถ้าดูจากด้านข้าง สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว 2.5G ค่ะ สิ่งที่ได้มาด้านหลังนะคะ นั่นก็คือตัวเซ็นเซอร์ 2 จุดด้านท้ายแบบนี้นะคะ เมื่อเปิดฝาท้ายออกมานะคะ สิ่งที่เจอเลยคือห้องเก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้จะเป็นถาดรองสำหรับเก็บสัมภาระต่างๆค่ะ และเบาะแถว 3 นะคะ สามารถพับขึ้นได้ 2 ระดับแบบนี้ ก็คือว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้อย่างเยอะมากค่ะ ก็คือว่าคันนี้สำหรับใส่จักรยาน ใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้า จำนวนคนเยอะเด็กๆเยอะอย่างเงี้ยค่ะ สามารถพับขึ้นแล้วก็ปูเป็นเสื่อให้เด็กๆนอนกันได้นะคะ
Okay.
สำหรับภายในนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับค่ะ สิ่งที่ได้เลยนะคะ เราก็จะได้เป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้นะคะ กดลงไปเนี่ยสภาพยังดีอยู่นะคะ เพราะว่ากดแล้วไม่บุ๋มนะคะ ไม่มีฉีกขาดหรือว่าไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะคะ เริ่มที่ตรงนี้กันก่อนเลยค่ะ ของเราจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าให้ค่ะ ในส่วนของวิทยุนะคะ มีมาให้พร้อมเลยค่ะ แอร์นะคะ แล้วก็ปุ่มกดนะคะ ทุกอย่างจะอยู่ในส่วนของคอนโซลตรงกลางค่ะ รวมทั้งคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อย่างที่บอก คอนโซลนะคะ ออกแบบมาได้อย่างสวยงามค่ะ ถือว่าเป็นรถครอบครัวยอดนิยมจริงๆ เพราะว่าถึงจะเป็นปี 13 นะคะ แต่ว่าหลายท่านก็ยังคงตามหาอยู่ เพราะว่ามันเป็นรถที่สามารถใช้ได้ทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารแถว 2 นะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีครีมอีกเช่นกันค่ะ สภาพเบาะคือสวยงามมากๆค่ะ อย่างที่บอกว่าเบาะไม่มีฉีกขาดนะคะ แล้วก็กดลงไปไม่บุ๋มค่ะ ด้านแถวที่ 2 นะคะ จะมีแอร์หลังมาให้ 2 ตัว พร้อมกับไฟตรงกลางให้นะคะ เมื่อแพนไปที่ด้านบนนะคะ จะเห็นเลยว่ารถคันนี้สะอาดมากๆค่ะ เจ้าของเดิมคือรักรถมากๆ ถ้าใครอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ คันนี้ต้องรีบจัดเลย รายละเอียดรอบคันสวยงามขนาดนี้นะคะ ราคาก็ดีมากๆเช่นกันค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆค่ะ อยู่ที่ 9,000 กว่าๆถึง 10,000 นิดๆนะคะ สำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ค่ะ แนะนำมากๆเลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ รบกวนแคปรูปนะคะ แล้วส่งมาให้ที่ LINE @thorauto หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 099 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคอนแทคขึ้นให้ด้านล่างค่ะ สำหรับใครที่อยากดูรถครอบครัวรุ่นอื่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์ รุ่นที่ต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็เราจะมีรีวิวให้ดูทุกวันนะคะ ยังไงก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ อย่างไรนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ